เมื่อแผ่นดินไหวขณะไลฟ์ 24 ชั่วโมง
ดี โอเว่ แบนเบสไมนูสวยมากสวยมาก อุ้ย โอ้โห เดี๋ยวนะ ทำไม มัน เป็นอย่างนั้น เดี๋ยวผมไปห้องน้ำแป๊บนึงนะทุกคน